สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yaitong Channel นะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนมาปลูกเตยหอมค่ะ ปลูกเตยหอมไว้นะคะ มันจะสูญพันธุ์แล้วค่ะ ตรงนี้ยายปลูกไว้นานแล้วนะคะ ปลูกไว้มา 4 ปีแล้วค่ะ รากเขาลอยขึ้นมาจากดินแล้วค่ะ ไม่มีปุ๋ยไม่มีธาตุอาหารให้เขานะคะ ยายก็จะย้ายไปปลูกที่ใหม่นะคะ ใครที่ปลูกเตยไม่ติดปลูกแล้วตายมาดูคลิปนี้เลยค่ะ ติด 100% เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ยายจะพาปลูกนะคะ ยายก็ <coughs> จะขุดหลุมก่อนนะคะ ยายก็เอาน้ำมาใส่หลุมนะคะ ใส่ให้ดินอิ่มน้ำเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ ปลูกวิธีนี้รอดแน่นอนค่ะ ติดแน่นอนเลยนะคะ เตยหอมของเรา ใส่น้ำเยอะๆเลยค่ะ ให้ดินเขาดูดน้ำให้อิ่มเลยนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ ให้ดินเขาดูดน้ำให้อิ่มเลยนะคะ ให้เป็นขี้โคลนขี้เลนเลยค่ะ โอ้ยุงกัด ใส่ลงไปเลย พอดินอิ่มน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลุมอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อเราจะได้เอาต้นเตยหอมลงไปนะคะ นี่ก็คือต้นเตยหอมของยายนะคะ นี่ค่ะ ยายก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกรากประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายจะลงเอาปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ยายทำหลุมเสร็จแล้วยายก็จะเอาลงปลูกเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำตามนะคะ ติดแน่นอนค่ะ ลองไปปลูกดูนะคะ คนไหนที่ปลูกเตยแล้วไม่รอด ปลูกแล้วตายค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็เอาน้ำลงอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อดินเขาจะได้กระชับขึ้นค่ะ ต้นเขาจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ลงเยอะๆเลยค่ะ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย